มาเลยเพื่อนวันนี้ฝนไม่ตกมาปลูก มาเด้อขณะนี้สี่โมงแลงของ สี่โมงเย็นของเมืองสวีทนะคะ ทุกคนได้ยินเสียงไหมรถไถ ข้างบ้านหนูหยิบกำลังเพาะพันธุ์นี่ อันนี้ผักแพรวใส่ลาบใส่ก้อย อันนี้พริกเพาะพันธุ์เองนะคะนี่ เพาะพันธุ์เองดาวเรืองดาวเรืองดาวเรือง พริกพริกพริกปลูกพริกปลูกพริกโอ้ยผมดู ความสุขเสียงระฆังเนาะดังมองเมงมองเมง ดูผักหอม ปลูกผสมผสานหอมสะระเนผักหอม ดอกหอมก็สวยๆ ปลูกหอมนะคะปลูกหอมแล้วก็ปลูก ดอกไม้ก็ดีต่อตาต่อใจวันนี้ฝนหยุดก็เลยพากันวิ่งออกมานอก นอกบ้านนอกสวนนี่แหละสวน เอ้า ตัดหญ้าเสร็จแล้วดูรอย เนี่ยตัดหญ้าแล้วตัดหญ้าสวนหน้าบ้าน หนูเห็นไหม เสียงระฆังนะคะที่เมืองนอกเวลา ถึงวันหยุดนี้ก็ ก็ยังเป็นครึมๆอยู่เนาะสงสัยฝนกำลังจะมาอีกแล้วมั้ง นี่ก็อยู่สวนนะคะ มาดูดอกกุหลาบดูกุหลาบกำลังจะบานอันนี้สวยมากเลยนะคะ กุหลาบของ Vivi จะสวยมากค่ะ กุหลาบจะสวยมาก กุหลาบเวลาออกกำลังจะออกเต็มแล้ว วิจะไปเอานั้นมาตัดก่อน อยู่สวนค่ะเดี๋ยวจะมาจิ้มออกอันนี้ อบปลูกดอกกุหลาบเองนะคะเพื่อนๆ Vivi ปลูกเองค่ะ <laughs> ปลูกกุหลาบปลูกกุหลาบดูอันนี้สวยมาก ดอกนี้พาไปดูดอกนี้ อันนี้อันนี้สีชมพูที่ Vivi เอาไปชำ สวยไหมเจ๊อันนี้กระถางใหญ่มาก เนี่ยกำลังอันนี้สีส้ม โอ้ขอดูไม่เกินอาทิตย์หน้านี่แหละมันจะสวยมากอันนี้เป็นเครือ เป็นเครือดอกเล็กๆกุหลาบพันธุ์นี้เป็นเครือดอกเล็กๆกุหลาบ กุหลาบอ๋อ กุหลาบกำลังจะบาน เต็มเลย กุหลาบ ปลูกสวนสวนของ Vivi สวยไหมคะ อยู่สวนมันก็สบายใจใช่ไหม อยู่สวนก็สบายใจอันนี้มีเครืออะไรดึงออกก่อน เครือไม้เจอไม่ได้ Vivi เป็นคน เรียบร้อยต้องดึงเครือออกอุ้ย คือเป็นยุ่มๆจังสัน อันนี้ก็ดอกบานชื่น เนี่ยกระถางนี้ก็ ปลูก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 ผสมปลูกดอกไม้ดีต่อใจปลูก ปลูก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 ผักหอมผักปลูก ชีวิตนะคะ ปีครึ่ง Vivi ก็ย้ายกลับแล้วขายหมดทั้งหมด นี่เมื่อกี้เพื่อนมาจองเขาจะมาอุ้มเอา ดอกบานชื่นดอกบานชื่นแล้วขยายพันธุ์ก่อนนะคะ กับกาเป็ดอาบน้ำในคลองตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลากาบกาบ ความสุขของ Vivi ดู กุหลาบกุหลาบกุหลาบพอฝนหยุด คนเมืองนอกพอฝนหยุดก็วิ่งออกมาหน้าบ้าน <laughs> พอฝนหยุดก็วิ่งออกมา วิวหน้าบ้านสวยไหมคะ?